ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงเดียวนะ โลกสว่างไปหมดนะ นี่ถ้าทำจิตรวมได้ดวงเดียวนะ จะว่างไปทั่วโลกนะ ไม่ใช่โกหกเลย พูดจริงนะ ทำเถอะ นี่ไม่อื่นไม่ไกลหรอก ดูสังขารร่างกายของเจ้าของ มันของไม่แน่นอน เดี๋ยวก็แตกก็ดับไป เดี๋ยวก็เกิดมาก็ตายไป ถูกเผา เกิดชาติโน้นชาตินี้ไปเรื่อยๆ ไป ทำให้สิ้นมันสุดไป จะได้เป็นคนวิเศษวิโสในโลกนะ เทพเจ้าเราเทวาเขาส่องสาธุการด้วย ถ้าคนทำได้นะ ขอให้ทำดี ทุกคนเกิดมาทำดี ทำดี อย่าไปทำชั่ว มันเสียเวลาเปล่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ทำผิดย่อมได้ผิด ทำถูกย่อมได้ถูก ถ้าถูกก็รู้สว่างไสว ใจก็เยือกเย็นเป็นสุข ทุกเมื่อ ทุกเวลา ทุกนาที ทำใจให้ได้ รวมจิตรวมใจรวมร่างกายเข้ามา เอาสติ อย่าหนีจากใจนะ จิตกับจิต จิตกับสติกับใจมันจ่ออยู่นะ ทำกิเลสพุ่งมาตบ ตบ เหมือนหนูมันคาบแมว แมวมันคาบหนูมา หนูกระดิกพลิกแพลงหนูตบนะ นี่เราสติเราคอยตบหัวตากิเลสมัน กิเลสได้กิเลสบอดหนวกไป มันก็เคลื่อนตัวไม่ได้ ตบมันให้อยู่ นี่สอนให้รู้นะ